สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวดูนะคะว่าครีมขัด Nexus D1000 เนี่ยจะขัดลบรอยไฟเหลืองๆอย่างเงี้ยนะคะ ออกไหม อันนี้นะคะ ไฟเริ่มเหลืองนะคะ เราแค่เอาครีมนี่นะคะ ป้ายลงไปค่ะ ทาไปนะคะ ทาบางๆไป ทาไปให้ทั่วไฟนะคะ ไฟที่เหลืองเนี่ย นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้เนี่ยค่ะ ผ้าไมโครไฟเบอร์ธรรมดานี่นะคะ เช็ด ถูไปนะคะ ถูวนๆไปนะคะ นี่นะคะ เป็นคราบที่เริ่มออกมานะคะ จะเห็นว่าไอ้คราบเหลืองๆมันจะค่อยๆหลุดไปอะค่ะ ไฟจะเริ่มใสขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้คันนี้ไฟมันเหลืองมาก เนื่องจากรถมันเก่ามาก เราจะดูซิว่า จะทำให้ไฟกลับขึ้นมาใส ได้แค่ไหน นี่นะคะ เริ่มออกมาละ เริ่มใสแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ต่างจากตะกี้ก่อนที่จะขัดเลยนะคะ เห็นไหมคะ ไฟเริ่มใสแล้วนะคะ เนี่ย นะคะ เริ่มใสขึ้นเลย แล้วเราก็ขัดต่อค่ะ ทีนี้เราก็ขัดที่เหลือลงไป อันนี้เราลงแค่เที่ยวเดียวเห็นไหมคะว่าความใสอ่ะมันเกิดขึ้นเยอะ เยอะแล้วนะคะเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราอยากจะลงอีกรอบนึงให้มันใสมากขึ้น เราก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเทียบภาพนิ่งแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างก่อนขัดหลังขัด นี่ขัดแค่รอบเดียวก็ ความใสก็ เห็นแล้วนะคะ ต่างจากตะกี้นะตะกี้เหลืองๆหายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าหลังเสร็จแล้วเนี่ยถ่ายภาพนิ่งดูแล้วเป็นไงค่ะ